เอาเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะ เราจอมขมังเวทจอมคาถาคมจอมไสยเวททั้งหลาย หมอผีร่างทรงนะพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลาย นะหรือว่าปอบพญาปอบก็ตาม นะหรือว่าผีกะผีโพง นะโหงพรายพรายทั้งหลายนะพูดผีปีศาจเหล่าอสูรทั้งหลาย นะวิญญาณจิตญาณทั้งหลายที่มีฤทธิ์เดชอำนาจใดๆก็ตาม กรรมใดๆก็ตามนะที่เคยใช้เจตนาอันไม่บริสุทธิ์ทั้งหลาย ในทางชั่วร้ายนะในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบังกีดกันขัดขวางฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมการบวชการสละการเกื้อกูลในพระศาสนาและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการสะกดดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม เอาไว้เป็นข้าทาสบริวารเอาเป็นใช้งานนะในการ สอดแนมหาข่าวก็ตามนะ การใช้ไปหลอกหลอนผู้อื่น ก่อให้เกิดความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจนะหรือว่าการใช้จิตญาณทั้งหลายไปบังคับควบคุมผู้อื่นให้ทำในสิ่งที่ตนต้องการ นะหรือว่าใช้ไปเข่นฆ่าประหัตประหารกลั่นแกล้งรังแกนะทำร้ายทำลายนะชีวิตของเรา ผู้อื่นทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะการ ใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการสร้างเรื่องสร้างราวนะก่อให้เกิดความแตกแยก ขัดแย้งกันในระหว่าง คู่กรณีกรรมเองก็ตาม นะกรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการสะกดกดข่มเพื่อดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี จากทุกๆดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะ เอาไปใช้เสริมกำลังตนเองนะเพื่อคอยคัดง้างกับพระศาสนาคอยคัดง้างกับพระธรรมกับองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์หรือพระศาสนาเองก็ตามนะ แล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีนะในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจสร้างเรื่องสร้างราวใส่ร้ายป้ายสีนะบิดเบือนความเป็นจริงสร้างญาณวิถีสร้างภาพมายาในการหลอกล่อหลอกลวงผู้คนทั้งหลาย นะให้ออกห่างจากพระธรรมปฏิเสธปฏิฆะ นะแล้วก็ ไม่สามารถเป็นกำลังในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อำนาจจิตฤทธิเดชนะในการ เชื่อมจิตชักจูงจิตสะกดจิตนะเพื่อเอาเป็นบริวารนะเอาไป รองมือรองเท้านะหรือเอาไป ส่งเสริมตนเองนะในการสร้างเป็นตำหนักสำนักลัทธินิกายใดๆก็ตามนะไม่ได้พาผู้คน ส่วนใหญ่สว่างไสวนะพากันมืดมนสารวนอยู่กับวิชาอวิชชาเดรัจฉานวิชาใดๆก็ตามทั้งหมดสิ้น หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ นะเรา ผู้คนทั้งหลายในโลกโซเชียลนะโลกในสื่อต่างๆสื่อสังคมต่างๆก็ตามนะหรือว่าใช้ให้เหล่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทั้งหลายนะใช้อำนาจหน้าที่ ใช้กฎหมู่กฎหมายนะในทางมิชอบนะในการกลั่นแกล้งรังแก เหล่าผู้โปรดสัตว์องค์มหาบารมีครูครูบาอาจารย์ใดๆก็ตามวัดวาศาสนาก็ตาม นะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในกิจการโปรดสัตว์นะก่อให้เกิดการสูญเสียในทรัพย์สินเงินทองนะในเวลาทั้งหลายที่ควรจะเอาไปโปรดสัตว์ก็ตามนะเอาไป กลายเป็นความ ติดขัดข้องคาในทรัพย์สินต่างๆนะทรัพย์สมบัติทั้งหลายของวัดวาศาสนานะติดขัดข้องคาในกิจการโปรดสัตว์นะหรือสิ่งใดก็ตามนะที่เคยใช้ อิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามนะก่อให้เกิดความสูญเสียในทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของวัดวาศาสนาของผู้โปรดสัตว์องค์ครุมหาครุทั้งหลายขององค์มหาบารมีทั้งหลาย นะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัย ในทรัพย์สินเงินทองนะในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับ ในหน้าที่การงานในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต นะใน ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใดก็ตามนะ ในความสัมพันธ์ต่อทุกๆภาคส่วนนะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคาในการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง แบ่งแยกนะบาดหมางขัดแย้งอิจฉาริษยากัน นะแล้วก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกัน นะ เกิดการทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหารกันก็ตามนะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกสนกรรมนะ ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเอง กลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยาก นะกลายเป็นความบีบ กลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะต่อหมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงบริวารที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้น นะสิ่งใดก็ตามที่ภาคหยาบทั้งหลายนะได้เคย ทำตัวเป็นกาฝากก็ตามเป็นหอกข้างแคร่ก็ตามนะสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะให้ หมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์โดยรวมนะในวัดวาศาสนาก็ตาม นะรบกวนรังควานกิจการโปรดสัตว์นะสร้างความเดือดร้อนในทุกๆรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นการลักเล็กขโมยน้อยนะหรือขโมยใหญ่ก็ตามนะการ เสพยาเสพติดนะการเล่นยาทั้งหลายการค้ายาทั้งหลาย นะแล้วก็ การเล่นการพนันขันต่อการเสพสุรายาเมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะการซ่องสุมกำลัง นะในการทำสิ่งมืดๆทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่ารบกวนรังควานเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายด้วยเหตุปัจจัยต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการ รบกวนด้วยควันบุหรี่ก็ตามนะ แทรกซ้อนแทรกแซง เหล่าพวกหมาแมวทั้งหลายให้มาขี้มาเยี่ยวนะตามกุฏิของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก่อความเดือดร้อนรำคาญก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้น นะ ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเรื้อรัง ร้ายแรงรักษาไม่หายบาดเจ็บล้มตายด้วยความเจ็บป่วยเหล่านั้น นะหรือว่ากลายเป็นความ ติดขัดข้องคาใน กลายเป็นความเป็นอุปสรรคทั้งหลายในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ ในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้นะใน หน้าที่การงานในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต นะในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ นะในการพูดการจาทั้งหลายนะในความสัมพันธ์ต่อทุกภาคส่วนนะจนกลายเป็นความ ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกินแหนงแคลงใจไม่ลงรอยการความอิจฉาริษยานะกลายเป็นความแบ่งแยกการทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันเอง จนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายได้อีกต่อไป นะสิ่งใดก็ตามที่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมาร นะเหล่าหมอผีร่างทรงทั้งหลายได้ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปใช้เพื่อตนเองนะหรือเพื่อสนอง อาหารการแห่งตน หรือเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารเองก็ตาม นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายได้ให้นะลาภสักการะลาภยศสรรเสริญพลังอำนาจใดๆก็ตามนะต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ นะเอาไปใช้ในทางที่ผิดเอาไปสนองตนเองก็ตามเอาไปใช้คัดง้างกับศาสนาเองก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะให้ พลังงานเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลได้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้นนะเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลต่อทุกๆภาคส่วนนะเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารแล้วก็บริวารทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลายนะให้มีส่วนในการสะกดการจองจำนี้โดยทั่วกันไปตลอดกาลนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโสโส